สวัสดีค่ะ ชัญญานุชาจารุกิติยุทธค่ะ มิวนะคะ ตอนนี้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนแนะนำค่ะ ให้ลองใช้ดู เพราะว่ารอบตัวเนี่ยเขาใช้มิตซูกันหมดเลย นี่ก็เลยถึงจังหวะที่เรากำลังจะซื้อรถใหม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองไปขับดู เพราะเพื่อนแนะนำทีนี้พอลองไปขับแล้วเนี่ยดีเลยทีเดียวเลยค่ะช่วงล่างแน่นคล่องแคล่ว แล้วก็เร่งได้ตามจังหวะเลยที่เราต้องการขับเร็วได้ช้าได้จังหวะดีมากค่ะ แล้วก็ รูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูเป็นวัยรุ่น สำหรับที่เราซื้อรถคันนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายขายของเราด้วยก็คือพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญเนี่ยช่วยเหลือทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย เรื่องการขายอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเลย เราชอบมาก แล้วก็โชว์รูมเนี่ยสะอาด แล้วก็เห็นได้ชัดนะคะ โชว์รูมบริการดีมาก พนักงานต้อนรับดี แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะมิวก็ขอฝากธุรกิจของมิวไว้ด้วยก็คือ The Gym เป็นฟิตเนสใจกลางเมืองกระบี่นะคะ อยู่สี่แยกนกอินทรีซอยเดียวกับโรตีป้าหนอม เข้ามาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยจะมีป้ายอยู่หน้าร้านเลย เปิดปิดตอนนี้เราเปิดปิดตามช่วงสถานการณ์โควิด ก็คือเปิด 8 โมงครึ่งปิดเที่ยง และเปิดอีกที 4 โมงจนถึง 2 ทุ่ม ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาทางเบอร์ก็ได้ค่ะ 0836396266 หรือไม่ก็ดูทางเพจ เราจะมีเพจชื่อว่า The Gym กระบี่ Fitness and Cafe สามารถเข้าไปดูแล้วก็รายละเอียดต่างๆในนั้นได้เลยค่ะ